นี้พามาดูแบบจับชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานต่างๆ ที่เป็นเกี่ยวกับงานกลึงอะไหล่มอไซค์นะครับ อันนี้จะเป็นตัวแรกเลย คู่แรกเลยจะเป็น แบบจับกลึงลิ้นนะครับ กลึงลิ้นปีกผีเสื้อของไอ พวก CRF Forza แล้วก็ CBR อะไรพวกนี้นะครับนี่แบบนี้จะมีคู่เลยนะครับอันนี้กลึงหน้า กลึงหน้ากลึงหลังนะครับ ขยายปาก แล้วก็กลึงใส่ตัวแผ่นลิ้นนะครับ นี่จะมี 2 ตัว ชุดหนึ่งจะมี 2 ตัว นะครับนี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบกลึงลิ้นของ X-Max นะครับ Yamaha X-Max นะครับ Yamaha X-Max นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้จะมีตัวเดียวแล้วก็กลึงเสร็จแล้วก็ ขยายตรงข้างหน้าได้เลยนะครับ จับได้ทางเดียวนี่จับทางเดียวจบเลยนี่นะครับ ใช้ตัวเดียว X-Max จะใช้ตัวเดียว แต่ถ้าเป็น Forza ไอเป็น Forza แล้วก็ CBR CRF อะไรจะใช้2ตัวนะครับ ตัวนี้จะใช้2ตัว <coughs> แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของ MSX นะครับ MSX คลิก125 แล้วก็ ลีด2วาล์วนะครับ ใช้ตัวเดียวกัน ตัวนี้ใช้ตัวเดียวกัน นะครับนี่ MSX 125 เว็บ125ปาวานก็ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ กลึงคาบูนะครับ ยกคาบู แล้วก็กลึงยกขยายให้กว้างขึ้น ตัวนี้จะเป็นแบบกลึงคาบูนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบกลึงลิ้นเหมือนกัน อันนี้จะเป็นของ PCX 160 นะครับ PCX 160 PCX 160 PCX 160 จะใช้คู่นะครับ มี2ตัว มีกลึงหน้ากับกลึงหลังนะครับ ตรงรุ่นนะครับ อันนี้ก็คือเวลาใส่เข้าไปไม่ต้องหาศูนย์เลยนะครับ กลึงได้เลย แบบนี้มันจะมีแบบจับไม่ต้องหาศูนย์ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น แบบปาด ของคาบูนะครับไอแบบปาดคอลีดของ Yamaha Mio นะครับ Mio ปาดคอลีดให้บางลงแล้วจะไปใส่พวกเว็บ125กันนะครับ ก็อันนี้เป็นแบบปาดคอลีด มันก็จะมีหลายแบบนะครับ มีหลายอย่าง แบบกลึงชามแบบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจ อุปกรณ์จับงานกลึงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมถ้าเกิดสนใจตัวไหนอย่างเงี้ยอยากได้เอาไว้จับชิ้นงานอะไรอย่างเงี้ยก็สั่งผมได้ผมผลิตให้ได้นะครับ อย่างแบบจับฝาสูบอะไรพวกเนี้ย รุ่นไหนอยากทำอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ส่งฝาสูบมาให้ผมเดี๋ยวผมทำให้ได้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ว่าแบบจับฝาสูบเป็นยังไง อันนี้เป็นในแบบกลึงชามนะครับ อันนี้แบบกลึงชาม กลึงชามพวก Honda PCX แล้วก็ Yamaha อะไรนะ Aerox NMAX อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้นี่เหมือนกัน อันนี้จะเป็น Forza 350 แล้วก็ XMAX 300 นะครับ นี่ ใช้งานมันจะรวมรุ่นได้ มันจะใช้งานได้ครบเลยนะครับ อันนี้ผมใช้งานอยู่ นี่ผมทำใช้อยู่ ถ้าเกิดใครสนใจก็ สั่งไปใช้ได้ กลึงง่ายนะครับ ไม่สั่นนะครับ ตัวนี้มันจะไม่สั่น เวลากลึงแล้วจะไม่สั่น นะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็มันจะมีแบบรวมรุ่น รวมรุ่นแบบนี้ เนี่ยนี่ก็รวมรุ่น อันนี้ก็จะมีหลายแบบหลายรุ่นแล้วแต่ครับ แล้วแต่จะสั่งผลิต อยากได้แบบไหน จะต้องการแบบไหนก็ลองโทรมาคุยกันแล้วมาสั่งมาถามกันดูปรึกษากันดูได้ จะเอาแบบตรงรุ่นไม่ตรงรุ่น ถ้าไม่ตรงรุ่นก็แบบนี้นะครับ ก็จะมีหลายหลายรุ่นรวมกัน พอเวลาเราใส่เสร็จแล้วก็หาศูนย์เอาอย่างเงี้ยครับ พอเวลาเรา ยึดฝาสูบเข้าไปปุ๊บแล้วก็ เจาะรู หาศูนย์ใหม่ เวลานี้เราก็เคาะหาศูนย์เอา แต่อันเดียวมันจะได้หลายรุ่น แต่ถ้าเกิดเป็นแบบไม่ต้องหาศูนย์เนี่ย ชิ้นหนึ่งก็จะได้รุ่นหนึ่ง เผื่อใครสนใจก็ สั่งไปใช้งานได้ หรือว่าจะอยากผลิตรุ่นไหนอะไรยังไงก็โทรมาสอบถามกันก่อนปรึกษากันได้ โอเคครับผม งั้นวันนี้ขอตัวก่อนครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ